สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา แจกโค้ดหรือว่า ให้โค้ดเพื่อมาแลกกันใส่นะครับ ใครที่ ยังไม่มีใครใส่ให้หรือใครที่ยังไม่มี โค้ดที่จะใส่นะครับ ก็สามารถใส่โค้ดของผมได้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา โค้ดไปทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ของผมขาดอีกแค่ 18 คนนะครับผม ช่วยๆกันหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เอานาเดีย ไป ลงเล่นสักตาหนึ่งก่อน <coughs> เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป เอาสักรอบหนึ่ง ไป ไม่รู้ว่าจะสู้ใครได้หรือเปล่านะ เพราะว่า จี้ไม่ได้โหด จี้ค่อนข้างกากเลย เป็นจี้วันด้วยประเด็น <coughs> ลองดูครับสักตาหนึ่ง อย่าเจอนาเดียเหมือนกันก็พอ โอเค เนี่ย อันนี้ก็ของวันเหมือนกัน ของวัน3ชิ้น ไปสร้างเงาไว้ก่อน <coughs> สร้างไป ไม่ติดด้วย ติดหน่อย ไม่ติดเลย โอเค ทำไรกันนางฟ้า โอ้โห มีป้องกันดึง ไม่เป็นไร เราใช้ความสามารถไม่ได้ใช้ พลังของจี้ เราจะใช้เงาดึงขาเขาไป เอาทำไมลีลาจังเพื่อน ฮัลโหล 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 เน็ตผมหรือเน็ตเขา ฮัลโหล <coughs> นายรีบๆหน่อย ฮัลโหล อ๋อ น่าจะเป็นที่เน็ตเขานะครับ มันขึ้นเปิดออโต้แล้วอ่ะ เขาน่าจะแหลกหรืออะไรสักอย่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะช่วยให้คุณไปสบายเอง ทำไมทอย2ได้4วะ ไม่ติดอีก โอ้โห ชีวิตเนาะ ไอ้บรือ ไป <coughs> เออว่ะ ไม่ได้เปิดเสียงเกมเลยเนี่ยว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปใส่เพลงเอา ใส่ดีไหมวะ ไม่ต้องใส่หรอก แล้วก็ทอยไปที่ 10ทอย10ได้12เจริญเจริญนะลูก กว่าจะติด ไอ้บรือ ถอยไปที่12อีกรอบนะครับ ไปติดที่เงา โอเค เอ้ย ลืมว่าเบิ้ลไปแล้ว ไปโน่นเลย ติดหน่อย ติดหน่อย ไม่ติด ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบต่อไปก็จบแล้ว เอ้า ตาย การนางฟ้า ปึ๊บ มีตัดไหม ลืม ไม่มี ไม่เป็นไร เราไปเล่นข้างล่างเอา จึ๊บ กดคู่แล้วก็ 6 โอ้โห ไม่เบิ้ลด้วยนะ ไม่เป็นไร โอเค ดึง ปึ๊บ ตายไหม กู้ไหม โอ้โห กู้อ่ะ เอาว่ะ บอดใจสู้เกิน <coughs> ไง เรียบร้อย ยกเลิกไป จบ 12 โอเค ถอยไป ตกปุ๊บ ดึงขา บรึบ เรียบร้อย เย้ เวล75 โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย